กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พาไปเที่ยวที่วนอุทยานปราณบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาตินะครับ ตั้งอยู่ในตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยป่าไม้ แล้วก็มีบริเวณของชายหาดนะครับ มีบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น ให้ได้เที่ยวชมกันนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวบนหอคอยนะที่สามารถมองเห็นวิวของป่าชายเลนสีเขียว ได้รอบ 360 องศา และไม่มีอะไรมากั้นเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเส้นทางให้เดินศึกษาธรรมชาติของป่าชายเลนยาวกว่า 1 กิโลเมตรนะครับ โดยจะมีเส้นทางเดินที่เป็นสะพานไม้นะครับ ให้เดินชมพันไม้มากมายหลายชนิด แบบใกล้ชิดกันเลย แล้วก็ยังได้เห็นสิ่งมีชีวิตตัวน้อยที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลน เช่น ไม่ว่าจะเป็นปูก้ามดาบนะครับหอยขี้กา พวกนี้เป็นต้นเนาะพร้อมป้ายสื่อความหมายตลอดเส้นทางเพื่อให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปตลอดแนวทางที่เขาพาเราไปนะครับ จากวิวที่ด้านข้างก็เห็นได้ชัดเจนนี่คือสภาพของป่าโกงกาง มาถึงตรงจุดที่พักของเรานะครับ ก็คือโรงแรมปัตตาเวียนั่นเองนะฮะจุดที่เห็นตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ เป็นจุดเช็คอินของ สถานที่ นะฮะเป็นต้นปาล์ม3ต้นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ชี้ให้ดูนะฮะ ถ้าใครมาปราณบุรีแล้วก็ต้องมาเช็คอินที่ตรงจุด ต้นปาล์ม3ต้นตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเขาสวยไหมครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในโรงแรมนะครับนี่ฮะโรงแรมที่เราพักคือโรงแรมปัตตาเวีย ราคาไม่แพงครับ ราคากันเองนะคืนละ800กว่าบาทนะฮะ สะอาดแล้วก็น่าพักนะครับ นี่ห้องน้ำนะครับรีวิวห้องน้ำให้ดู เป็นห้องน้ำ มีทั้งอ่างจากุชี่เนาะ ฝักบัวแบบ shower rain นะครับ ห้องน้ำนะครับใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ สวยนะครับ เตียงนอนก็เป็นแบบ king size นะฮะ ทีนี้จะพาไปดูที่ บริเวณปากน้ำปานนะครับ จะพาไปดูที่ปากน้ำปานก็นั่งรถกันไปนะครับ เพื่อ ชมตัวอำเภอปราณบุรีนะครับ ซึ่งก็ไม่กว้างมากอะไรนะครับ ก็เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับ ทีนี้ก็ขอพี่โชเฟอร์นะครับ พาเราไป ดูที่ เขาเรียกว่าปากน้ำปานนะครับ ปากน้ำปานตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ยครับบริเวณตรงนี้ที่เขาเรียกว่าปากน้ำปราณบุรีนะครับ เห็นไหมครับที่ชี้ไปตรงนี้ครับด้านหน้าตรงนี้เป็นปากน้ำปราณก็จะมีเรือประมงอยู่ตรงนี้มากมายเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิวทะเล ตอนค่ำนะครับหน้าโรงแรมก็จะมีถนนคนเดินครับมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านขายอาหารทะเลนะครับ
พบกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้พามาที่ อำเภอปราณบุรีนะครับเช้านี้ที่ปราณบุรีก็จะมี สภาพบรรยากาศก็คือ อย่างที่เห็นนะฮะ ท้องฟ้านะครับก็เต็มไปด้วยเมฆแต่ไม่มีฝนนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาประกาศว่าจะมีพายุเข้า แต่เราก็ ยังไม่เจอนะครับพายุฝนยังไม่เจอเจอแต่เมฆแล้วก็ท้องทะเลที่ช่วงนี้กำลัง น้ำกำลังลดลงนะฮะบรรยากาศของอำเภอปราณบุรีก็อย่างนี้ครับอย่างที่เห็น ชายหาดเป็นชายหาดที่สะอาดนะครับ เป็น ชายหาดที่สะอาดแล้วก็นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ที่นี่ส่วนมากจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า เน้นในเรื่องของความเงียบสงบแล้วก็เป็นแบบชาวบ้านนะครับ แต่ก็มีโรงแรมที่ให้เรามาพักได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ โชคดีมาเจอน้องหมึกนะครับ น้องหมึกก็มาติดอยู่ชายหาดตรงนี้ ไม่รู้ว่าตายหรือยังเนาะ เดี๋ยวจะลองเอาไปแช่น้ำดูเผื่อน้องหมึกจะรอดนะครับ ถ้าจะรอดยากดูสภาพแล้วนะครับ นิ่งลงไปนิ่งแน่นิ่งเลยคงจะขึ้นมาติดนานแล้วอะครับ นี่อันนี้น้องหมึกนะครับน้องหมึกที่อยู่ทะเลเห็นไหม นะครับปูมีปูมาด้วยนะครับมี เจ้าปูตัวน้อย มาช่วยเจ้าหมึกด้วย ก็คงช่วยไม่ทันนั่นแหละครับน้อง ก็คงเป็นอาหารทะเลให้กับ พวกเดียวกันเนาะ เป็นวัฏจักรนะครับอันนี้เป็นวัฏจักรนะเห็นน้องปูไหมครับ น้องปูกับน้องหมึก นี่ก็คือหมึกที่ เขาเอามาทำเป็น หมึกช็อตนั่นเองนะครับที่เอาไปแช่ใน น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กินกันเป็นๆเนาะแต่ตัวนี้น้องเขาขึ้นมา เกยตื้นนะครับช่วงน้ำลงเขาคงลงไม่ทันนะครับแล้วก็กว่าที่เราจะมาเจอก็ คงช่วยอะไรไม่ได้นะฮะ ถามว่าจะกินไหมไม่ครับ ถ้าจะกินขอกินเป็นแบบ สุกๆกันแล้วกัน
นะครับ สภาพทะเลในตอนเช้านะครับ ก็จะมีคลื่นที่ไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ ผู้คนก็จะเน้นในเรื่องของการเดินวิ่งนะครับบางคนก็นำจักรยานมาปั่น บริเวณ แถวชายหาดนะครับ ก็มีพื้นที่ให้เดินออกกำลังกายหรือวิ่งได้นะครับ ก็ดูภาพวิวไปก่อนเนาะวิวทะเลตรงนี้ก็ทำให้เราผ่อนคลายนะครับ ในเรื่องของ ความเหนื่อยเมื่อยล้าต่างๆนะฮะใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวนะครับ ลองมาเที่ยวดูที่อำเภอปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับ นะฮะอันนี้คือต้นปาล์มที่ครูว่าไว้เมื่อกี้นะครับ ก็มาถ่ายรูปซะหน่อย เดี๋ยวไปต่อกันที่ EP 2 นะครับอ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม